ฮ่า หวานหวานเธอเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ การที่คนเราเกิดมาก็ไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว ว่าแต่ว่าทำไมช่องว่างระหว่างคนถึงได้มากขนาดนี้กันนะ ถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วก็ ครั้งหน้าจะต้องให้ท่านอาจารย์สอนหวานหวานร้องเพลงให้ได้เลยล่ะ ทำไม ครั้งนี้หวานหวานถึงได้ร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลยก็ไม่รู้ โมโหจนจะแย่แล้ว เออ เออ พี่ชายเสี่ยวฉือเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ หวานหวานเธอเพิ่งตีขาของฉันน่ะ เออ พี่ชายเสี่ยวฉือเดี๋ยวหวานหวานถูให้นะ ถ้าถูก็จะไม่เจ็บแล้วล่ะ การร้องเพลงนี้ช่างไพเราะจริงๆเลยนะ เพลงสีชาตินี้ก็งดงามมากจริงๆ ขอเสียงปรบมือค่ะ คณะกรรมการให้กี่คะแนนคะ สิบคะแนน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พี่ชายเสี่ยวฉือคะ นี่ พี่ชายเสี่ยวฉือ เดี๋ยวหวานหวานจะมอบถ้วยรางวัลศิลปะการต่อสู้ระดับชาติให้นะ อืม ได้ นี่หวานหวานคนนี้นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฮะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะกลั้นหายใจได้มากเท่ากับชาติที่แล้วหรือเปล่า คุณครูหัวคะ ต่อให้การกระทำของหวานหวานจะไม่ถูก แต่จะให้คุณครูมาวิพากษ์วิจารณ์เด็กต่อหน้าคนอื่นแบบนี้คงไม่ดีใช่หรือเปล่าคะ พวกเราจะคุยเรื่องนี้กันตอนกลับไปที่โรงเรียนอนุบาล ดีหรือเปล่าคะ ฉันรู้นะว่าเธอนะชอบสวนหวาน แต่ว่าเมื่อครู่นี้สายตาของเธอนั่นนะมันหมายความว่าอย่างไงฮะ เธอจำเป็นต้องอิจฉาคนอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอในเมื่อเธอร้องเพลงไม่เพราะเอง มันก็คือความสามารถที่ไร้ค่าของเธอนี่นา ฉันไม่ได้อิจฉาซูโย่ฉิง ฉันแค่อิจฉาการร้องเพลงของเธอเท่านั้นเอง แต่ว่าคำพูดของคุณเมื่อครู่นี้ทำให้ฉันขนลุกยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ แต่ที่เธอทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ นางซูหวนหวานที่สมควรตายนั่น ดูฉันเถอะตราบใดที่ฉันแกล้งทำตัวเป็นน่าสงสาร ทุกๆคนก็จะอยู่ข้างฉัน อย่านะอย่านะอย่ามาตรงนี้นะ ถ้าว่าเธอมาที่นี่แล้วเธอก็ล้มลงไป เธอก็จะบอกคนอื่นว่าฉันเป็นคนผลักเธออย่างนั้นสินะ อย่าเข้ามานะ เออเออ อาจารย์เมียนคะ เมื่อครู่นี้คุณก็เห็นแล้วสินะคะ ว่าหวานหวานน่ะไม่ได้ผลักเธอเลยนะ ทำไมในชาตินี้นางซูหวานหวานถึงได้กลายเป็นแบบนี้กันนะ อาจารย์ครับ ผมเองก็เห็นเหมือนกันนะครับ เพื่อนที่ดีของหวานหวาน นี่พี่ชายเสี่ยวฉือพวกเรารีบหนีกันเถอะ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกก็ได้นะ อืม พวกเราไปกันเถอะ เฮ้อเรื่องในวันนี้สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้ยังดีนะที่หวานหวานรู้ทันนะ แต่ว่าพ่อคะ ทุกๆคนต่างก็ได้ใบประกาศนียบัตรแต่ว่าหวานหวานไม่มีเลย เดี๋ยวถ้ากลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อจะมอบรางวัลดีเด่นให้กับหวานหวานก็แล้วกันนะลูก ทำไมจู่ๆถึงได้หยุดรถกันล่ะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้น บอสครับพอดีว่าดูเหมือนจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายคันด้านหน้านะครับ ทางเข้าอุโมงค์เองก็ปิดไปเหมือนกันครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นด้านหน้า ถ้าอย่างนั้นเรื่องการฝึกซ้อมในวันนี้ก็ช่างมันดีหรือเปล่านะครับ เสี่ยวหวังนายไปแจ้งแพทย์ที่โรงพยาบาลของพวกเราให้รีบมาที่นี่ซะ ครับผมจะโทรเดี๋ยวนี้นะครับ เอ๊ะนั่นมารถพยาบาลนี่นะพ่อคะดูเหมือนด้านหน้าจะเกิดเรื่องแล้ว